สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ไสจ้ะเฉลยเฉลยว่าเฮามาเฮามาไส
วัด
วัดหลวงโต
วัดสมเด็จพระพุทธจารย์โต องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เพิ่นยังอยู่บ่
หัวกระบอแล้วเนาะลูก
แดดร้อน
อืม
แบบเป็นทางผ่านเนาะ
เขาไปเขาไปชมวิหวิหารครับ พ่อพ่อแม่แม่บางท่านอาจจะเคยได้เข้ามา กราบนมัสการกราบขอพรเพิ่นแล้วนะครับผม ทางพี่ไกลลูก
นี่เพิ่นว่าไง
หือ ทางเขาเขานี่เหรอ
ทางเข้า
อืม
ไม่ต้องถอดรองเท้า
ไป
ให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวสิดราม่า
ไหน นี่ทางเข้าทางเข้านะครับนี่ ขอบคุณครับแม่ ค่อยๆไปนะลูกค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ นี่น้อยประวัติโอ้ยภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรค่อยๆไปลูกไม่ต้องเฝ้านี่ไปเลย
ผู้ใดนี่พ่อ
เอ่อ
อุ้ยคือคุ้นแท้
คุณบ่ นี่แหละคือผู้ผู้ที่สร้างวัดนี่ เออนี่แหละคือผู้ที่สร้างวัดนี้นี่เห็นเนาะแม่นเพิ่นเพิ่นน่ะ
คุณมา
สมเด็จโต
อ๋อเพิ่นคือคนสร้างวัดนี้บ่
แม่ลูก
หาเพิ่นขาย
อืม
บักใหญ่เลย วัดมันคือสร้างได้
เอาหนูรู้จักบ่ผู้ใดเอา เออ นี่ผู้ที่สร้าง นี่ไงชื่อนี่ไงนี่ไงชื่อเห็นไหม
แหม
เออคุณสรพงษ์ชาตรี นัก
นามสกุลก็คุ้น
เออนักแสดง รุ่นเก่าๆน่ะลูก
แต่พ่อเคยเห็นในหนังเรื่องอิหยังนี่แหละนี่แหละ
เพิ่นมีชื่อเสียงดังเลย หนังพระนเรศวรก็แม่น
บ่แม่นบ่เคยเบิ่งหนังอิหยังนี่ล่ะเป็นหนังไทย
หนังแม่ แม่นาคมีบ่น้อ บ่มีมั้ง
อิหยังวะ
บรรยากาศร่มรื่น เย็นมาก
ใช่พ่อ
นี่ขึ้นไปนี่
อันนั้นเราขึ้นได้บ่นะ
แม่นคือนั่นแหละจุดประสงค์ก็ขึ้นไปหันแล้วลูก นี่วิหาร นี่วิหารนะครับพ่อแม่บางท่านอาจจะได้มา กราบไหว้สักการะนะครับผม แต่ว่าคนน้อยบ่เคยเข้ามาครับ ผมก็เคยเข้ามาเทื่อนึงตั้งแต่หลายปีที่แล้วมันสิบกว่าปีที่แล้ว ก็เพิ่นสร้างแล้วสร้าง
อันนี้เพิ่นอ่ะอิหยังเกาะ เติมแต่งไหมบ่
แม่นเพิ่นก็
หรือว่าเป็นแบบนี้แต่ใดแต่ไร
เฮ็ด แบบว่าเพิ่นไม่เพิ่นเพิ่งเพิ่นมาสร้างใหม่น่ะลูก เพิ่นมาสร้างใหม่
เอาที่จริงเป็นที่จริงเป็นแบบ
แต่จริงแต่จริงก็เป็นพื้นที่โล่งๆธรรมดาแต่กี้นะก่อนจะสร้าง แต่ที่นี่ แต่ที่เพิ่นมาสร้าง สร้างขึ้นมาเรื่อยๆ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 ตามจิตศรัทธาแรงศรัทธา โอ้น้ำเหมือนน้ำทะเลเลยเนาะลูกเนาะ เขียวอย่าง
มันเป็นสีมันเป็นอันนี้ใส่เบอร์ เป็นอย่างที่รู้สึกแบบอย่างนอน
อันนั้นเหมือนเหมือนต้นนั่นเนาะลูก เหมือนต้นคำชะโนดบ่
เหมือนมันบอก
แม่นบ่คล้ายๆกันเนาะ
คือเลยล่ะ
คือเลยแหละผมว่าแม่นเด้นี่ คล้ายๆต้นคำชะโนดเลยอะแต่ว่าตัวนี้ต้นตาลนี่นี่ แม่ โอ้บรรยากาศชื่นนะครับ <coughs> เอาไปหันเย็นๆในลูกตะกี้อยู่เข้าไป นี่จุดชมวิวยามตอนเย็นๆ นะครับวิหารวิหาร วิหารสมเด็จโตนะครับ ผมง่ายๆได้ลูกเข้าไปไหม ขอพรเอาเด้อ
เป็นเรื่อง
สมเด็จโตท่านศักดิ์สิทธิ์นะลูก
เอาแบบพ่อมันหารัก ที่ไง ขาดวะ ขาด
ครับครับไม่ต้องเหยียบนะครับเออ
ต้อง
มืด
ต้องเดินก่อนใช่ไหมคะ
มืด กำลังกำลังปรับปรุงนะครับ กำลังปรับปรุงเติมแต่ง
ผู้ใหญ่แท้พ่อเป็นผู้ใหญ่แท้
เมื่อกี้ แต่ถ้ามาตอนเพิ่นบ้านได้เฮ็ดน่ะตัวนี้น่ะสวยเลยลูก นี่เพิ่นปรับปรุงใหม่เด้นี่ตกแต่งใหม่ ตะกี้สวยๆ อืม
พ่อ
สองชุดเลยพอนั้น อ่า สองชุดปะ ฮะคนละอัน ไปครับไปไป นี่แหละ ไปไป อืม ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ลูกไปทายแค่ตอนสองคน
อืมเดี๋ยว อ่า เนี่ยลูก อธิษฐานนะเด้อหน่อยเอ้ย นี่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะครับก็เลย มีเสียงรบกวนแน่ ใหญ่มากนะครับ อืม อ่าพี่ อืม อย่างนี้
โอเคค่ะ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
อ๋อจบแล้ว